สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนเพ็ญข์สิริ ลาโพธิ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งเลขที่ยี่สิบห้าค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอโจทย์เกี่ยวกับค่าคงที่สมดุลค่ะ สามข้อ โดยเริ่มจากข้อที่หนึ่งนะคะ เขาให้ปฏิกิริยามา แล้วเขาก็บอกว่า พบว่ามีความเข้มข้นของสารต่างๆที่สมดุลดังนี้ มีโดยมี เอช สอง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ไอ สอง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ เอช ไอ เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด จงหาความเข้มข้นของสารต่างๆที่สมดุลใหม่ หากรบกวนโดยการเติม เอช ไอ ลงไป ศูนย์จุดหนึ่งห้า โมล อันนี้นะคะเขาต้องการหาว่าสารต่างๆมี มีความเข้มข้นเท่าไหร่ เราก็มาตั้งสมการก่อนค่ะ ว่าเขาให้อะไรแล้วก็ต้องการให้เราเติมอะไรไปบ้าง สมการนะคะก็จะได้เป็น เอช สอง บวก ไอ สอง ได้เป็น สอง เอช ไอ แต่ว่าเขาบอกว่าเติม หากรบกวนโดยการเติม เอช ไอ ลงไป ศูนย์จุดหนึ่งห้า เอ็ม แสดงว่าสารตั้งต้นตัวนี้จะต้องเป็น สอง เอช ไอ ค่ะ เราก็มาเขียนกันเลยว่า เริ่มต้นเรามี เอช สอง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ ไอ สอง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็น เอช ไอ แล้วก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด แล้วก็บวกกับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ไป เพราะว่าเขาบอกว่าเติม เอช ไอ ลงไป ศูนย์จุดหนึ่งห้า ค่ะ โดยการที่เปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็จะได้เป็นบวก x บวก x แล้วก็ลบ สอง เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ ก็คือเป็น สอง เอช ไอ เป็นสารตั้งต้นค่ะ เลยติดลบ เราจะได้สมดุลใหม่นะคะ ก็คือ ศูนย์ ได้ เอช สอง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง บวก x แล้วก็ ไอ สอง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง บวก x ต่อมานะคะ ก็จะเป็น สอง เอช ไอ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดเก้าสาม ลบกับ สอง เอ็กซ์ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาตั้งสมการหาค่าคงที่หา x ค่ะ โดยการที่เราก็ตั้งเป็น เอช ไอ ยกกำลังสอง ส่วนด้วย เอช สอง ไอ สอง ก็จะเป็นสารตั้งต้นส่วนด้วยสารผลิตภัณฑ์ค่ะ ก็จะได้เป็น ห้าจุดห้าสิบสี่จุดสาม ก็คืออันนี้เขาจะให้ค่าคงที่มาแล้วค่ะ ห้าสิบสี่จุดสาม แล้วเราก็คิดเลขออกมา เราจะได้ค่า x เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม ค่ะ แล้วก็นำค่า x นะคะ ไปแทนในสมการที่เราตั้งไว้ด้านบนค่ะ ค่าสมดุลใหม่ เราก็จะได้ เอช สอง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสามหนึ่งสองสาม ไอ สอง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม แล้วก็ เอช ไอ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์สี่ ค่ะ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่สอง เขาบอกว่าจากปฏิกิริยา A บวก B ได้เป็น สอง ซี แอล ที่ภาวะสมดุลในภาวะ เอส ที พี พบว่ามีสมดุล A เท่ากับที่สมดุล A เท่ากับ หนึ่งจุดแปด B เท่ากับ สอง แล้วก็ C เท่ากับ สาม หากทำการรบกวนสมดุลโดยการเติม A เติม A ลงไป สี่จุดสี่แปด ซึ่งทำในภาชนะ หนึ่ง ลิตร จงหาความเข้มข้นของสารต่างๆในสมดุล ก็คือเราต้องหาความเข้มข้นของสาร A สาร B แล้วก็สาร C ค่ะ โดยอย่างแรกนะคะ เราก็มาเริ่มจากการตั้งสมการค่ะ จะได้สมการ A บวก B เกิดปฏิกิริยาผันกลับได้ได้เป็น สอง C ค่ะ สมดุลเดิมนะคะ ที่เขาให้มาก็คือ A มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดแปด B เท่ากับ สอง แล้วก็ C เท่ากับ เก้า ค่ะ และในโจทย์นะคะ เขาก็บอกว่าเขาทำการรบกวนสมดุลโดยการเติม เติม A ลงไป สี่จุดสี่แปด แล้วก็บวก แล้วก็ทำการนำมาบวกกันค่ะ ก็ได้รบกวน A นะคะ บวก สี่จุดแปด ส่วน ยี่สิบสอง ส่วน สี่ ยี่สิบสองจุดสี่ ค่ะ จะได้เป็น ศูนย์จุดสอง แล้วก็ B ไม่มีการรบกวนก็ใส่ ศูนย์ แล้วก็ C ก็ใส่ ศูนย์ เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะได้เป็น A ลบ x B เท่ากับลบ x แล้วก็ C เท่ากับบวก x ค่ะ สมดุลใหม่นะคะ เราก็นำเลขมาลบกันได้เลยค่ะ แล้วก็ได้เป็น สองลบ x สองลบ x แล้วก็ เก้าบวก สอง x ค่ะ เลขนี้ก็มาจากตรงนี้ ตึ๊ด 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 ลงมา ค่าคงที่สมดุลนะคะ ก็จะได้ k ค่า k นะคะ สมดุลใหม่แล้วก็สมดุลเดิมมันจะเท่ากันค่ะ ก็จะได้เป็น k เท่ากับ เก้า ยกกำลังสอง ส่วนด้วย หนึ่งจุดแปด คูณกับ สอง ค่ะ จะได้เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า ค่ะ ต่อมานะคะ k เดิมจะเท่ากับ k ใหม่ เราก็ทำการนำ k ที่เราคิดไว้นะคะ ไปตั้งสมการ เราก็จะได้เป็น c กำลังสองใหม่ ส่วนด้วย a ใหม่ แล้วก็ b ใหม่ค่ะ แล้วก็คิดเลขออกมาหาค่า x เสร็จ ทีนี้เราก็จะได้ค่า x มาทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์หก ค่ะ เราก็นำค่า x นะคะ ไปแทนในสมการสมดุลใหม่ค่ะ เราก็จะได้สาร A สาร B แล้วก็สาร C ค่ะ ความเข้มข้นของสาร A ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าสี่ ค่ะ B เท่ากับ หนึ่งจุดเก้าสี่ ส่วน C ก็นำไปคูณ สอง ก็จะได้เป็น เก้าจุดหนึ่งสอง ค่ะ สุดท้ายนะคะ ข้อที่สาม เขาบอกว่า เอช สอง บวกกับ ไอ สอง จะเกิดปฏิกิริยา สอง เอช ซี แอล มีค่าคงที่ K เท่ากับ ห้าสิบสี่ เกิดในภาชนะ สอง ดี เอ็ม กำลังสาม ที่สมดุลพบว่าเกิด เอช แอล ศูนย์จุดหก โมล และ เอช สอง ศูนย์จุดสี่ โมล จะมีแก๊ส ไอ สอง อยู่กี่โมล คืออันนี้นะคะ เราเขาต้องการให้เราหาว่า ไอ สอง มีทั้งหมดกี่โมลค่ะ อย่างแรกเราก็มาตั้งสมการของเราเลยค่ะ ว่าอะไรเกิดอะไรบ้าง เสร็จปุ๊บเราก็มาหา ตอนนี้เขาเรียกว่าตอนนี้ มันยังไม่เป็นโมลาร์นะคะ ตอนนี้มันยังเป็นโมลอยู่ เราต้องเปลี่ยนหน่วยให้มันเป็นโมลาร์โดยการ เอช ไอ นะคะ ก็จะเป็นเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหก ส่วนด้วย สอง เท่ากับ ศูนย์จุดสาม ส่วน เอช สอง นะคะ จะก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสี่ โมล ส่วนด้วย สอง ดี เอ็ม กำลังสาม เท่ากับ ศูนย์จุดสอง ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ทำนำเลขนี้ที่เราหามาว่าคิดเป็นโมลาร์ นำไปแทนในค่า K ในสมการค่ะ โดยสมการนะคะ ค่า K เขาก็ให้มาแล้วคือ ห้าสิบสี่ แล้วก็เราก็นำมาหา I โดยการแก้สมการค่ะ เราจะได้ I มาทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์แปด โมลาร์ค่ะ หรือว่าคิดเป็นเลขสัญญากรวิทยาศาสตร์ก็จะได้เป็น แปดคูณสิบ ยกกำลังลบสามค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ